มาต่อนะคะสาวญี่ปุ่นเต็มเลยนะคะเนี่ย ก็จะเดินไปวัดนะคะเนี่ยวัดอยู่ข้างหน้านี่ไหมวัด ยังไงคะวัดเราจะไปวัดกันเนาะแดงๆเห็นไหมคะวัด วัดญี่ปุ่นนะคะวัดเกียวโต เขาเรียกวัดอะไรนะ มิย่าก็มาครั้งแรกนะคะก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นวัดอะไร ก็ มันอยู่ใกล้โรงแรมที่มิย่าพักนะคะ มิย่ามาเดินคนเดียวไม่รู้ค่ะว่าตรงนี้มันเป็นแถวอะไรแต่มันก็เมืองโตเกียวโตนั่นแหละตัววัดเนี่ยเขาชื่ออะไรไม่รู้นะต้อง ให้สามีมาตอบให้เนาะ เนี่ยสาวญี่ปุ่นเขาใส่ชุดกิโมโนน่ารักนะคะ เห็นไหม กันยิ้มกันยิ้ม เขาน่ารักเนอะตัวเล็กๆ ดูสิเด็ก ใส่ชุดกิโมโน นี่ไงคะวัดเดี๋ยวเราเข้าไปวัดกันเนาะ ครอบครัวนี้ค่ะน่ารัก ยังไงคะ นักท่องเที่ยวมากเลยนะคะเนี่ยถ้าเป็นตกตอนกลางคืนนะคะจะสวยนะคะไฟมิย่าก็ไม่รู้หรอก เห็นแฟนบอกว่าถ้าตอนกลางคืนมันจะมี ร้านเที่ยวหรือว่าอะไรอะ ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเนาะ เออนี่ข้างในวัดนะคะทุกท่านจ๋า นี่ก็จะเป็นในวัดเนาะ เขาก็จะมี ร้านขายของกระจุกกระจิกของญี่ปุ่นเนาะ นี่ไง เนี่ยมิย่าก็มาคนเดียวนะคะทุกท่านจ๋า ก็มี ขายไก่ย่างก็เหมือนตลาด ตลาด น้อยบ้านเราเนาะ <laughs> ที่เขามีงานในวงในวัดอะไรเนี่ย เนี่ยสาวใส่กิโมโนเต็มเลยเนี่ย น่ารักนะ ลูกนี้มิย่าใส่มาก็ดีเนาะ มันน่าทาน เนี่ย คนต่างชาติเขาก็มาไหว้พระเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ ที่ไหนนะถ้าเรามีความนับถือนะคะแล้วก็ มีใจศรัทธานะคะจะเป็นวัดจะเป็นที่ไหนก็ช่าง คนต่างชาติคนทั่วโลก เขาก็จะมากราบไหว้นะคะ ดูไว้ซะอีเหี่ยวมึงอย่ามึงอย่า บูลลี่เรื่องลุงมากนัก นี่ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนญี่ปุ่นเขามาศรัทธากันมึงเข้าใจไหม นี่นะคะ เออถ่ายไปว่ามันไปเนาะ เนี่ย นะคะ มิยาก็มาครั้งแรกค่ะไม่เคยมา อยู่ญี่ปุ่น กลับมาที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็อยากจะไปวัดเนาะ ที่โตเกียวก็ไปวัดโตเกียวนะคะ แล้วก็จะมีอีกวัดที่เกียวโตนะคะอีกวัดอะไรวัดหนึ่งนะคะที่สวยๆอ่ะ เขาจะมีนะคะ นั่นก็สวย คนต่างชาติเยอะมากนะคะทุกท่านจ๋า คนต่างชาติเพียบเลยนะเนี่ย ความศรัทธามันอยู่ทั่วโลกนะคะแล้วแต่ใครจะ ไปถึงมีวาสนาไปกราบไปไหว้ ใช่ไหมคะ เออ เด็กญี่ปุ่นก็ใส่ชุดกิโมโนะน่ารักใส่ ก็ขออนุญาตถ่ายด้วยนะอีหนู <laughs> เราไม่รู้จักเขาหรอกแอบถ่ายเขา มันเป็นที่ท่องเที่ยวเราถ่ายไม่เป็นไรหรอก เขาก็ยังถ่ายรูปกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะทุกท่านจ๋าก็ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายคลิปตอนกลางคืนให้ดูนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ถ่ายมีเวลาถ่ายมิยาก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะที่รักจ๋าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า